บทที่ 67 ขลุ่ยมรกตถูกหยิบยืม อสูรไฟปีศาจไม่ทราบความสัมพันธ์ระหว่างอาวเยี่ยงเกียวและสองเจ้ม้อย เข้าใจว่าอาวเยี่ยงเกียวบุกรุกเข้าหมู่บ้านเหนือพิสดารเพราะต้องการช่วงชิงคัมภีร์และบันทึกกระบี่เช่นเดียวกับมัน ดังนั้นกล่าวอย่างลำพองย่อมไม่แปลกปลอม เล่าหูขับศัตรูเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านเหนือพิสดารพวกท่านคิดขอบคุณเราอย่างไร ซ่งเม้งจูปลายตาบอกใบ้ต่อผู้เป็นพี่ฝาแฝดยิ้มอย่างลี้ลับแฝงเล่ห์ในกล่าวว่าแน่นอนพวกเราต้องสมนาคุณท่านให้ดีซ่งหลีจูกล่าวเสริมขึ้นต้องสมนาคุณอย่างหนักหน่วง อสูรไฟปีศาจหัวเราะอย่างคุ้มคลั่งกล่าวว่าไม่จำเป็น เล่าหูเพียงต้องการคัมภีร์หรือบันทึกกระบี่อย่างหนึ่งอย่างไรก็พอ สองเจ้ม้อยตระกูลส่งสบตากันวูบกล่าวว่าตกลงตามนี้ กล่าวจบพากันยกแขน ฟาดฝ่ามือขาวผ่องทั้งสี่ข้าง ใส่อสูรเงาปีศาจแต่ไกล อากับกริยานี้เหนือความคาดหมายอสูรไฟปีศาจ ยามฉุกละหุกไม่ทันยกกระบอกงูเหมือนพิษขึ้น รู้สึกมีพลังกล้าแข็งสี่ขุม กดกระแทกมาปะทะหน้า ได้แต่พุ่งถอยไปด้านหลัง ทั้งนี้เพราะสองเจ้ม้อยตระกูลซ่ง แยกย้ายจู่โจมมาจากทางซ้ายขวาไม่สามารถถลันหลบไปยังสองฝ้าข้าง หากพุ่งไปเบื้องหน้า เท่ากับเสนอร่างเข้าหาพลังฝ่ามือ ได้แต่หงายร่างพุ่งถอยไปวาเศษ หลบรอดจากฝ่ามือทั้งสี่อย่างวุดวิด แต่ที่ซึ่งมันยืนอยู่ ความจริงอยู่ริมวงล้อมอัคคีศักดิ์สิทธิ์อยู่ พอพุ่งถอยไปด้านหลัง พอดีละเลี้ยวลงที่ข้างกายอาวยิ่งเกียว อาวยิ่งเกียวเห็นสองเจ้ม้วยตระกูลส่งแปรพักลงมือ ต้องลืมตาขึ้น จากนั้นเห็นเงาดำไหววูบอสูรไฟปีศาจล่าถอยถึงข้างกายสร้างความลิงโลดยิ่งอาวยิ่งเกียวถีบเท้ายืดกายขึ้นยื่นแขนปลาดออกมือหนึ่งตะปบสายรัดเอวของอสูรไฟปีศาจอีกมือหนึ่งประกบนิ้วชี้นิ้วกลางจอยังจุดเล้งท้ายของมันตวาดว่าอสูรเฒ่าท่านก็ข้าคิดว่ามีวันเช่นนี้หรืออสูรไฟปีศาจแตกตื่นจนร้องโอยออกมาจุดเทงไหลเมื่อถูกสยบไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยยามนั้นสองเจ้ม้อยตระกูลซ่องอยู่นอกวงล้อมอัคคีต่อสู้กับนางงามอสรพิษเป็นพลวัน ยาวยิ่งเกี่ยวเหลือบมองไปแวบหนึ่ง จากนั้นตวาดต่ออสูรไฟปีศาจว่าท่านกล้าขยับเคลื่อนไหว ข้าพเจ้าจะส่งท่านลงสู่ปรภพตอนนี้อสูรไฟปีศาจต่อให้มีความสามารถเทียมฟ้าก็ไม่กล้าเคลื่อนไหว แต่ขิงแก่อย่างไรเผ็ดร้อนกว่า อสูรเฒ่าแม้ไม่เคลื่อนไหวปากกลับกล่าวว่าต่อให้ท่านทำลายเรา เข้าใจว่าสามารถทะลวงออกจากวงล้อมอัคคีศักดิ์สิทธิ์ของเราหรือ ยาวยิ่งเกี่ยวฉุกใจคิดคำหนึ่งขึ้น หากเราไม่สามารถฝ่าอัคคีพิษออกไป ต่อให้ฆ่ามันจะมีประโยชน์หรือ ขณะครุ่นคิดหัวโร่ดังกังวานกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่เพียงมีความสามารถออกจากวงล้อมไฟปีศาจนี้ พร้อมกันนั้นยังจะปลิดชีวิตท่าน อสูรไฟปีศาจแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่า เล่าหัวยอมรับชะตากรรมแล้วเจ้าลงมือเถอะ เอายิ่งเกี่ยวกล่าวว่าข้าพเจ้าผ่านไม่ อสูรไฟปีศาจกล่าวว่าท่านหากคิดทรมานเรา เราจะด่าคนแล้ว เอายิ่งเกี่ยวกล่าวว่า ท่านวางใจข้าพเจ้าไม่โหดเหี้ยมอำมหิตเช่นท่านเสียงขาดคำกระชากร่างอสูรไฟปีศาจให้กลับมาอีกมือหนึ่งบีบใส่จมูกอสูรไฟปีศาจ ที่แท้เอายิ่งเกี่ยวสวนนึกถึงก่อนหน้าซึ่งอสูรไฟปีศาจจะขีดวงล้อมอัคคีศักดิ์สิทธิ์เคยส่งของสิ่งหนึ่งให้กับนางงามอสรพิษ นางงามอสรพิษก็ยัดไว้ในรูจมูกคาดว่าคงเป็นวัตถุเยี่ยงม้วนผ้า มีหนำซ้ำไม่ใช่ม้วนผ้าธรรมดา หากแต่ชุบตัวยาขจัดพิษเอายิ่งเกี่ยวจิตใจละเอียดอ่อนทราบว่าคนแพร่พิษต้องป้องกันพิษก่อน ไม่เช่นนั้นก็ไม่อาจทนทานรับได้ดังนั้นคิดบีบจมูกของอสูรไฟปีศาจ จริงดังคาดหมายพอบีบถูกจมูกอสูรไฟปีศาจ รู้สึกมีวัตถุอุดแน่นอยู่ได้ยินอสูรไฟปีศาจร้องโอย ในมืออาวเยี่ยงเกียวเพิ่มม้วนผ้าสองก้อน อาวเยี่ยงเกียวลิงโลดยิ่งหัวเราะพลางกล่าวว่า ครั้งนี้ท่านออกไปไม่ได้แล้ว พลางยัดม้วนผ้าไปในรูจมูกตนเอง มิคาดขณะจะยัดม้วนผ้าป้องกันพิษ อสูรไฟปีศาจพลันตวัดกระบอกงูเหมือนพิษในมือ ว่าจู่โจมมาอย่างดุดัน อากับกริยานี้เหนือความคาดหมายอาวเยี่ยงเกียวได้แต่โผพุ่งขึ้นวาเศษ พลิ้วเฉียงเคียงไปสามวาตวาดว่าอสูรเฒ่าบังอาจนักในเสียงกล่าวทะลวงออกจากวงล้อมอัคคีศักดิ์สิทธิ์ดุจดาวตกเพิ่งทะลวงวงล้อมออกมาได้ยินซ่งหลีจูตวาดว่าน้องรงระวังเอาเยี่ยงเกี่ยวพอฟังกว่าตาไปยังวงต่อสู้ระวังนางงามอสรพิษและสองเจ้ม้วยตระกูลซ่ง เห็นนางงามอสรพิษควงตะขอปิดวิญญาณ บังเกิดเป็นประกายสีเงินวงหนึ่งคุกคามสองเจ้ม้วยตระกูลซ่งที่มือเปล่า จนมือไม้ปั่นป่วนเป็นพลวัน สองเจ้ม้วยตระกูลซ่งแม้มีฝีมือไม่ต่ำซ้ำ แต่หนึ่งนั้นมือเปล่าไม่สามารถจู่โจมกระบวนท่าสืบเนื่องจากตาขอปลิดวิญญาณอาบยาพิษ บังเกิดจิตกลิ่งเกรงมาดแม้น2 ต่อ 1ยังไม่อาจเอาชัยได้เอาเยี่ยงเกี่ยวหวนนึกถึงพวกนางสองเจี้ยมม้วย สอดมือเข้าช่วยเหลือตนหากเพลี่ยงพล้ำเสียทีตนใหญ่ไม่ใช่เป็นต้นเหตุชักนำเพศภัยแก่นางยังคงคลี่คลายสถานการณ์แก่พวกนางก่อนขณะครุ่นคิดตวัดธงวิเศษขลุ่ยมรกตร้องว่า โกนี้ทั้งสองพักผ่อนสักครู่ข้าพเจ้าจะจัดการกับนางมารอัปลักษณ์นี่เอง พลางถมถึงเบื้องหน้าทั้งสามจู่โจมธงวิเศษขลุ่ยมรกตใส่นางงามอสรพิษอย่างดุดัน นางงามอสรพิษเห็นอาวเยี่ยงเกี่ยวบุกรุกมาบังเกิดความหวาดหวั่นคลาดเคล้า ไม่กล้าปะทะตรงๆกวัดแกว่งตะขอปลิดวิญญาณหลอกล่อ ปลุกปลอบกำลังควันตวาดว่าเด็กน้อยนับว่าเจ้าชะตากล้าแข็งอาวเยี่ยงเกี่ยวกระชากเสียงว่าข้าพเจ้าชะตากล้าแข็งท่านก็อายุสั้นแล้ว ขณะจะจู่โจมตามติดมิคาดด้านหลังบังเกิดกระแสลมคมหนึ่งจู่โจมมา แสดงว่ามีคนลงมือลอบทำร้ายไม่คำนึงถึงการลงมือพิ้วเฉียงมาห้าเสีย ปากตวาดว่าผู้ใด ที่แท้อสูรไฟปีศาจออกจากวงล้อมอัคคีศักดิ์สิทธิ์ ควงกระบอกงูเหมือนพิษไล่ติดตามมาควรทราบว่าอสูรไฟปีศาจเป็นคนขีดวงล้อมอัคคีศักดิ์สิทธิ์ จัดทำยาขจัดพิษให้กับตนเองและนางงามอสรพิษย่อมไม่มีเพียงสองชุด ชุดที่ยัดอยู่ในรูจมูกของตนเองแม้ถูกอาวเยี่ยงเจียวช่วงชิงไป ยังล้วงอีกชุดหนึ่งออกมาใช้แทนอาวเยี่ยงเจียวเห็นเป็นอสูรไฟปีศาจถึงกับเดือดดาลเป็นการใหญ่ตวาดว่าอสูรเฒ่าท่านคิดลอบทำวร้ายหรืออสูรไฟปีศาจควงกระบอกงูเหมือนพิษ กระทั่งสายน้ำยังไม่อาจสาดกระเซ็นเข้ามา ทุ่มเทกระบวนท่าลุกไร่ ปากโคคำวรามว่านางงามอสรพิษลงมือเสี่ยงเถอะ เราไม่เชื่อเด็กน้อยนี้เป็นร่างที่หลอมจากเหล็กไหลนางงามอสรพิษรับคำผนึกกำลังกลุ่มจู่โจมเข้า สองพี่น้องตระกูลซ่งเมื่อสอดมือเข้ามาในเลยล่าถอยแต่กลางคันพากันตวัดฝ่ามือถลันเข้ามาโดยพร้อมเพรียง อาวเยี่ยงเจียวเห็นพวกนางลงมือด้วยมือเปล่าต้องขมวดคิ้วกล่าวว่าโกเนียทั้งสองล่าถอยไปคอยคุมเชิงไปให้กับข้าพเจ้าซ่งเหม็งจูพุ่งตัวมายังด้านหลังกล่าวเสียงเจ้ยแจ้วตอนนี้ฟ้าสางสว่างแล้วผัวพันนานไปใหญ่กันจัดการพวกมันแต่เนิ่นๆเถอะเอายิ่งเจียวแบ่งแยกสมาธิฟังคำพูดของนาง พลันรู้สึกมีกระแสลมจู่โจมมาหนึ่งกระบอกหนึ่งตะขอล้วนกวาดฟาดมาถึงยามฉุกละหุกไม่ทันใช้กระบวนท่าต้านรับถนันหลบมาด้านข้างเจ็ดเสียมีคาดเอาเอี้ยงเจียวถลันหลบมาเร่งร้อนทิศทางที่หลบเลี่ยงพอดีเป็นทิศเดียวกับซ่งเมงจู ทั้งสองพุ่งกายอย่างเร่งร้อน ยามกระทันหันไม่อาจชะงักท่วงท่าในเสียงอุทานอย่างแตกตื่นปะทะชนกันอย่างถนัดถนี เอาเอี้ยงเจียวรู้สึกสวงอกปะทะกับอกนุ่มนิ่มแฝงพลังดีสะท้อนต้องหน้าแดงวูบรีบกล่าวว่าขออภัยยิ่ง ซ่งเมงจูหน้าแดงฉานสดใสบังเกิดความอับอายสุดระงับอสูรไฟปีศาจแค่นหัวร่อกล่าวว่าเด็กร้ายกาจความตายกลายถึงศีรษะยังสัพยอกเล่นรักอีกเอาเยี่ยงเกี่ยวเดือดดาลเป็นการใหญ่ขู่คำรามว่าผายลม ขณะเจ้าจูโจมกระบวนท่ามิคาดส่งเมงจูยื่นมือขาวพอง ตะปบช่วงชิงขลุ่ยมรกตอาวเอี้ยงเกี่ยวไป อาวเอี้ยงเกี่ยวใจหายว่าโพล่งว่าส่งโกเนียท่าน ส่งเมงจูกล่าวอย่างขุ่นเคืองขอหยิบยืมขลุ่ยสักคราข้าพเจ้าไม่ทำลายตัวประหลาดอัปลักษณ์คู่นี้ ไม่ขอแซ่ส่ง เอาเยี่ยงเกี่ยวยังคิดกล่าวกระไร ซ่งหมิงจูกรีดขลุ่ยมรกตบังเกิดเสียงสดใสกังวานถาโถมเข้าหาอสูรไฟปีศาจและนางงามอสรพิษทั้งสอง เอาเยี่ยงเกี่ยวลำบากใจยิ่ง ความจริงคิดทวงถามขลุ่ยมรกตกลับคืนแต่ตอนนี้ศัตรูเข้มแข็งเผชิญหน้าในเลยห้ามไม่ให้ซ่งเมงจูช่วยเหลือตนหรือปล่อยให้นางสู้ศัตรูด้วยมือเปล่าได้คิดไปคิดมายังคงสยบอสูรเฒ่าทั้งสองก่อน แล้วค่อยว่ากล่าวกันเมื่อถึงเวลาซ่งหมิงจูคงไม่ถึงกับไม่ยอมคืนขลุ่ยมรกตให้ พอตกลงใจตวัดธงกันพิษล่าวิญญาณกล่าวว่าอย่างนั้นพวกเราจัดการทีละคนเถอะกล่าวจบโถมจู่โจมใส่อสูรไฟปีศาจซ่งหลีจูเห็นน้องฝาแฝดมีอาวุธบวกกับอาวยิ่งเกี่ยวคงสามารถจัดการกับอสูรเฒ่าทั้งสอง ดังนั้นล่าถอยออกจากวงต่อสู้ชมดูด้านข้างเอายิ่งเกี่ยวจัดการกับอสูรไฟปีศาจได้อย่างเหลือเฟือซ่งหมิงจูถือขลุ่ยมรกต ลงมือในยามขุ่นแค้นก็กำชัยชนะเป็นมั่นเหมาะมีคาดยามนั้นแววเสียงหวีดแหลมเล็กเร่งร้อนดังมาจากนั้นในหมู่บ้านเหนือพิสดารปรากฏควันดำพวยพุ่งเปลวไฟแลบแปลบแสดงว่าเกิดเพลิงไหม้มีนำซ้ำทิศทางที่เกิดเพลิงไหม้ คล้ายเป็นหอสะสมสมบัติอันเป็นสถานที่สำคัญในหมู่บ้านเหนือพิสดารยามนั้นอาทิตย์อุทัยเพิ่งไขแสงแสงอุทัยส่องต้องเปลวไฟหอบฟ้าแดงฉาบไปทั้งแถบเป็นที่น่าแตกตื่นนักคนในบริเวณล้วนงงงันวูบประมุขนิกายรวมเอการ้องพล่องว่าในหมู่บ้านเกิดเพลิงไหม้ขณะจะพุ่งกลับเข้าหมู่บ้านพลันได้ยินเสียงกระแสลมในดงต้นแปะปรากฏผู้คนโลดแล่นมาถึง ขณะลอยอยู่กลางอากาศ ส่งเสียงดังปานฟ้าร้องว่าอย่าได้เคลื่อนไหวล้วนหยุดมือให้กับเราผู้มากลับสวมอาภรณ์สีแดงสดเรือนร่างผอมซูบแสดงว่าชราภาพยิ่งแต่ใบหน้าแดงเปล่งปลั่งดุจทารกขัดกับโครงกระดูกของมัน ผมเผ้าเป็นสีแดงถักเป็นเปียน้อยชี้ฟ้าเส้นหนึ่งดูไปทั้งขัดตาทั้งขบขันยิ่งอสูรไฟปีศาจและนางงามอสรพิษต่างต่อสู้จนเหน็ดเหนื่อยพอฟังเสียงตวาดฉกฉวยโอกาสถอยปราดไปเจ็ดเสียอสูรไฟปีศาจพอเห็นคนผอมซูบหน้าแดงเปล่งปลั่งคล้ายลิงโลดยิ่งรีบเสือเข้ามาน้อมกายกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าก็มาแล้ว คนหน้าแดงเปล่งปลั่งไม่เหลือบแลมันตรงๆกล่าวอย่างเฉยชาเป็นไรพวกเจ้าเหล่าพี่น้องคิดสอดมือเข้ามาด้วยหรือ อสูรไฟปีศาจนับเป็นยอดฝีมือฝ่ายอธรรม มีคาดคนหน้าแดงเปล่งปลั่งเรียกหาโดยไม่ตั้งใจ อสูรไฟปีศาจก็ไม่มีโทสะตะกุกตะกักว่านี่ท่านผู้เฒ่าเมื่อมาถึง พวกเราได้แต่ถอนตัวแล้ว อาวเยี่ยงเกี่ยวลอบหัวร่อคำหนึ่งในใจชีวิตของท่านไม่ทราบรักษาไว้ได้หรือไม่ยังบอกว่าถอนตัวไม่ถอนตัวอันใด ยามนั้นซ่งเมงจูเห็นอัคคีเพลิงในหมู่บ้านลุกฮือโหมจึงกล่าวกับประมุขนิกายรวมเอกาว่าตัวก่อข้าพเจ้าเข้าหมู่บ้านไปดูเหตุการณ์ก่อน กล่าวจบเงาสีขาวพุ่งว่าพลิ้วเข้าดงไม้ไปอาวเยี่ยงเกี่ยวพลันฉุกคิดว่าขลุ่ยมรกตของตนยังอยู่ในมือนาง ดังนั้นร้องว่าส่งโกเนี้ย แต่ซ่งเมงจูจากไปจนไร้ร่องรอยแล้ว ขณะเดียวกันนางงามอสรพิษย่อกายคารวะต่อคนหน้าแดงเปล่งปลั่งกล่าวว่าเป็นลมอันใดหอบท่านเข้ามายังแผ่นดินตรงง้วนคนหน้าแดงเปล่งปลั่งขมวดคิ้วสำรวจมองนางงามอสรพิษตลบหนึ่งจากนั้นกล่าวอย่างนึกได้ เป็นเอียเท้าแซ่เสาหรือ ฟังว่าท่านกับดาวมฤตยูอิ่วฉิกกำจัดแปดจอมโฉดชั่วที่หลงเหลือ น่าเสียดายที่รูปโฉมอันงดงามต้องถูกทำลาย เอายิ่งเกี่ยวเห็นมันวางท่าเกิงโข ต้องบังเกิดความชิงชังรังเกียจขึ้น คนหน้าแดงเปล่งปลั่งพอกล่าวจบ พลันหน้าเคร่งเครียดลงตวาดถามว่าผู้ใดเป็นประมุขนิกายรวมเอกะ ประมุขนิกายรวมเอกะพอเห็นท่าทีที่อสูรไฟปีศาจทั้งสอง แสดงต่อคนหน้าแดงเปล่งปลั่ง ทราบว่าคนผู้นี้มีความเป็นมาใหญ่หลวง แต่เห็นฝ่ายตรงข้ามคาดคั้นเค้นถามต้องกล่าวอย่างไม่พอใจ เรากาจู้อยู่ที่นี้ คนหน้าแดงเปล่งปลั่งพลันแงหน้าโหร่ออย่างคุ้มคลั่งเสียงโหร่อก้องกังวานสร้างความแตกตื่นแก่ฝูงนกในดงไม้ที่ห่างไปหลายวาจนโบยบินขึ้นสั่นสะเทือนต้นเอี้ยงจนใบไม้ร่วงพลั่งพลู ชั่วครู่ให้หลังค่อยจะงักเสียงหัวร่อกล่าวว่าที่แท้ผู้ที่เรียกตัวเองเป็นกาจู้เพียงเป็นเด็กอายุเยาว์ผู้หนึ่งยากนักที่มีกำลังขวัญปานนี้ อสูรไฟปีศาจกลอกตาตลบหนึ่งพลันสืบเท้าเข้าหาคนหน้าแดงเปล่งปลั่งกล่าวว่า ท่านผู้เฒ่าประมุขนิกายรวมเอกะยังพอทำเนา กลับเป็นเด็กน้อยนั้นตึงมืออยู่บ้าง พลางชี้มือมาที่อาวเอี้ยงเกียว ที่แท้อสูรเฒ่าดำเนินแผนยืมดาบฆ่าคน ให้คนหน้าแดงเปล่งปลั่งจัดการกับอาวเอี้ยงเกียว คนหน้าแดงเปล่งปลั่ง พอฟังประมุขนิกายรวมเอกาตวาดว่า ความจริงคิดอาละวาดแต่พอได้ยินคำพูดอสูรไฟปีศาจ ค่อยสำรวจมองอาวยิ่งเกี่ยวตลบหนึ่งกล่าวอย่างเคลือบแคลงสงสัย เป็นความจริงหรือ นางงามอสรพิษชิงกล่าวว่าไม่แปลกปลอม เด็กน้อยนี้เป็นศิษย์ของสามสุดยอดคนหน้าแดงเปล่งปลั่งกล่าวอย่างสงสัยใจศิษย์ของสามสุดยอดหมายถึงสามสุดยอดโบลิมหรือ เอายิ่งเกี่ยวสอดคำขึ้นเป็นไรท่านไม่เชื่อหรือ คนหน้าแดงเปล่งปลั่งกล่าวว่า สามสุดยอดบุริมประกอบด้วยกระบี่ธงคลุย พวกมันเมื่อบอกว่าท่านเป็นศิษย์ของสามสุดยอดเราย่อมเชื่อ แต่ท่านเป็นศิษย์ของสุดยอดใด เอายิ่งเจียวกล่าวว่าข้าพเจ้ารับมรดกฝีมือของสามสุดยอดจนหมดสิ้น อ๋อหากแม้นสามสุดยอดบุริม ล้วนถ่ายทอดวิชาฝีมือแก่เจ้า สำหรับกับเล่าโหเป็นเรื่องน่าปิติยินดีประการหนึ่งคนในบริเวณไม่ทราบคำพูดนี้หมายความประการใดแม้แต่อสูรไฟปีศาจและนางงามอสรพิษต้องหันมาสบตากันเอายิ่งเกี่ยวถามว่าท่านหมายความว่าอะไรเราหมายความว่าหากมีคน รับมรดกฝีมือของสามสุดยอดบุริมจนหมดสิ้น นับว่ามีคนป้อนกระบวนท่าแก่เล่าหูคนหนึ่ง ไม่เช่นนั้นยังหาคนให้เล่าหูทดสอบกระบวนท่าไม่ได้ คำพูดพอกล่าว อาวยิ่งเกี่ยวบังเกิดโทสะพุ่งขึ้นทะลึงตาตวาดว่าท่านกล่าวเหลวไหลใดจู่โจมกระบวนท่า พลางตวัดธงทำท่าตาเตรียมรับมือ คนหน้าแดงเปล่งปลั่งกล่าวเสียงเนิบนาบช้าก่อนเจ้าเป็นศิษย์สามสุดยอดบุริมจริงๆหรือมีธงเป็นหลักฐานยังเคลือบแคลงอันใด นั่นเพียงนับเป็นหนึ่งสุดยอด อาวยิ่งเกี่ยวกล่าวว่าคำพูดนี้หมายความกระไรหรือหากแม้นกระบี่ธงคลุยสามสุดยอดขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใด เล่าหูไม่มีกระใจประกระบวนท่ากับเจ้า อาวยิ่งเกี่ยวพลันหวนนึกถึงขลุ่ยมรกตต้องคำนึงในใจ หากแม้นขลุ่ยมรกตอยู่ในมือก็สามารถแสดงต่อมัน จริงดังคาดหมายคนหน้าแดงเปล่งปลั่งถามว่าขลุ่ยมรกตเล่า อาวยิ่งเกี่ยวอึ้งไปวูบอาวุธคนผู้หนึ่งมีความสำคัญยิ่งชีวิตหากบอกว่าหยิบยืมแก่ผู้อื่นใหญ่ไม่ใช่หน้าหัวร่อยิ่งคนหน้าแดงเปล่งปลั่งซักถามว่าเป็นไร ถูกผู้อื่นทำร้ายไป หรือถูกช่วงชิงไป อาวยิ่งเกี่ยวกระชากเสียงว่าข้าพเจ้า หยิบยืมแก่ผู้อื่นไปแล้วอ๋อช่างใจกว้างนะขลุ่ยมรกตเป็นอาวุธที่สร้างชื่อกับเทพบุตรขลุ่ยหยกเด็กน้อยกลับหยิบยืมแก่ผู้อื่นหรือ หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวสืบต่ออย่างนั้นกระบี่ของเจ้าเล่า อาวเอี้ยงเกี่ยวทวนคำกระบี่ ยามกระทันหันตะลึงลานก็ไม่ทราบตอบอย่างไรดี นับแต่อาวเยี่ยงเกียวถูกพยักไล่ พลัดตกลงสู่หุบเหว พบผ่านซือแปผู้มีพระคุณทั้งสาม ไม่เคยได้ยินซือแป กล่าวถึงกระบี่มาก่อน มาดแมนซือแปคนหนึ่งเคยถ่ายทอดเพลงกระบี่ให้ชุดหนึ่งแต่ตนไม่เคยใช้ออก จบบทที่ 67